สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปืนลูกซอง ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ จากค่าย Khan Arm Khan Arm A-tac A-tac เป็นปืนสัญชาติตุรกีนะครับ มันมีความพิเศษยังไง ตัวนี้ คือมันเป็นระบบ Duo System นะครับ Duo System คืออะไรอ่ะ คือมันยิงได้ทั้งสองระบบเลย ยิงได้ทั้งระบบ Semi Auto กับระบบ Pump Action นะครับ อ่า ระบบปฏิบัติการนี่เหมือน Benelli เอ็ม สาม คล้ายๆเลยนะครับ มีปุ่มปุ่มเรียกลูกจะอยู่ตรงนี้ นี้ ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ทำการผายช่องบรรจุกระสุนไปแล้ว ให้โหลดกระสุนง่ายขึ้น แล้วก็ ต่อหลอดบรรจุกระสุนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับบรรจุกระสุนได้สิบนัด capacity สิบนัดนะครับ ตัว receiver กระโหลกนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า โครงไกก็จะเป็น พลาสติกโพลิเมอร์นะครับ ตัวลูกเลื่อนก็จะ เป็นระบบขัดกรเหมือน Benelli เลยครับ เป็นขัดกรแบบโรตารี่ครับ การทำงานคล้ายๆ Benelli เลยครับตัวนี้ แล้ววิธีเปลี่ยนโหมดการยิงก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นยิงแบบ semi automatic อยู่ ถ้าเราอยากจะยิงแบบ pump action เราก็บิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ บิดอย่างนี้แล้วก็ถอยหลังมานิดนึง ถอยกระโจมมานิดนึงแล้วก็ปล่อย อ่า มันจะเด้งอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นยิงแบบ pump action แล้ว ปืนตัวนี้ไม่ใช่ปืนแข่งขันนะครับ เหมาะสำหรับ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับ แล้วก็เจ้าที่ป้องกันปราบปรามก็ น่าจะเหมาะสมเลยเพราะว่ามันยิงได้ไม่เลือกลูกครับ ลูกเบายี่สิบเจ็ดกรัมนี่ก็น่าจะยิงได้ เพราะว่ามันเป็นระบบ pump action ด้วย ไม่ต้องกลัวเรื่องปืนติดขัดนะครับ เจ้าหน้าที่สายปราบปรามนี่ผมว่า ตัวนี้น่าสนใจและราคาไม่แพงด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามีสวัสดิการเปล่า Khan Arm A-tac พานท้ายก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับเป็นพลาสติกโพลิเมอร์ แล้วก็ยางพานท้ายก็จะนุ่มๆครับ ดูดซับแรง recoil ได้ดีครับตัวนี้ นุ่มๆ ตามสไตล์ปืนตุรกีครับหน้าตาประมาณนี้แหละ แต่ตัวนี้ผมว่างานค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองยิงให้ดู อันนี้รีวิวแบบคร่าวๆดูเดี๋ยวมาลองดูสี่นัด เดี๋ยวเราจะลองยิงแบบ pump action ก่อน ต่อไปเราจะยิงแบบ semi-auto นะครับก็คือบิดสวิตช์ตรงนี้เลย บิดลงมาแล้วก็ดันไปข้างหน้า เฮ้ยอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ semi-auto แล้ว